ครับเจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ได้ดูคลิปตอนต้นนะครับ นะของของเราไปแล้วนะครับ แน่นอนครับมันมาถึงแล้วครับ นะเมื่อมาถึงแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ มันมีเจ้าของแล้ว นะครับ มันมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ ไฟ F สิบ นะครับเป็นลูก LCI นะลูก G สามสิบ LCI นะครับ นะ มาถึงแล้วนะครับ สองเซตนะครับสองเซต นะหนึ่งเซตก็จะมีสี่ชิ้น นะครับ น่าอด อดใจรอกันมานานมากนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับลูก LCI นะครับ ก็ลูกค้า นะจองไว้ นะครับไม่ได้เสียตังค์จองนะครับจองปากเปล่าด้วย นะครับ นะหนึ่งคนนะครับอันนี้ต้องขอบคุณพี่บอย ที พี เอ็ม นะครับนะอันนี้ นะแกจองไว้คู่หนึ่งเรียบร้อยนะครับ นะก็ติดตั้งนะครับก็จะไปติดตั้งที่อู่พี่บอยนะครับพี่บอยนะครับ บี เอ็ม Garage Service นะครับนะเฉพาะ F สิบ ลูก G สามสิบ LCI นะครับทั้งหมดห้าคู่เนี่ยจะติดตั้งที่พี่บอยทั้งหมดนะครับนะพี่บอย บี เอ็ม Garage ทั้งหมดนะครับอันนี้คือ คือ Installation Workshop ของเราเลยนะครับ นะเพราะเรามั่นใจฝีมือของพี่บอย ในการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว ไฟกันครับนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไง นะครับมาดูฮะ นะครับ สภาพนี้ยังอยู่ในกล่องอยู่นะครับ ผมไม่ได้ลอกสติกเกอร์ออกนะครับ นะ สวยงามครับ หนึ่งกล่องนะครับจะมีทั้งหมดสี่ชิ้น นะครับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับตัวนอกนะครับก็คือนอกตัวตัวถังนะครับสองชิ้นฝากระโปรงสองชิ้นนะครับและ นะครับจะมีสายสัญญาณนะครับ แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้ หนึ่งเส้น นะครับ แบบนี้อีกหนึ่งเส้น นะครับและสุดท้ายนะครับ เส้นนี้อีกหนึ่งเส้นรวมเป็นทั้งหมด สามเส้นนะครับที่จะมีอยู่ใน ลัง นะครับ ลังนี้นะครับ หรือหนึ่งเส้นนั่นเองนะครับ ท่านใดก็อยากเห็นตัวจริงมานานแล้วนะครับตัวจริงเป็นยังไง นะครับขออนุญาตเดี๋ยวจะลอกให้ดูนะครับ จะลอกให้ดูนะครับโอเคครับ นะครับนี่คือโฉมหน้านะครับของ ตัวจริงนะครับตัวจริง นะครับอันนี้คือ เอฟ สิบ นะครับใส่กับ เอฟ สิบ นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับจนถึง สองพันสิบเจ็ด นะครับ นะครับสวยงามครับ นะฮะสวยงามมากๆ โอเคครับแล้วเจอกันที่ บี เอ็ม Garage ครับ